ลูกค้าเข้ามาเสร็จเป็นกีตาร์โปร่งยายมาหารุ่นดึกดำบรรพ์
ยี่
น่าจะ เอฟ สามศูนย์หรือรุ่นไหนก็ไม่รู้
อย่ามา
ทีนี้ไอ้ fingerboard เนี่ย
ย่ามา
เป็นเป็นพลาสติก มันไม่รู้พลาสติกหรืออะไรสักอย่างอ่ะมันไม่ใช่ไม้อ่ะ แล้วปัญหาของ
อ่าอ่า
อ๋อ
มันพอเวลานานๆมันก็จะแตกมันจะแตก
อ๋ออ๋อ
มันจะแตกเป็นแบบแผ่นดินแตกอ่ะ
อ่า
<laughs> นึกออกปะ
อ่า
แล้ว
อ๋อ
อ่า
แล้ว
มันมันกรอบ
ครับครับ
แล้ว
แล้วดิ
แล้วเจ้าของเขาบอกว่า เนี่ยลายไม้ <laughs> ผมบอกว่าลายไม้มันเป็นรูขนาดนี้มันแตกยาวมาแบบไอ้นี่เลยอ่ะแล้วก็ตรงตรงขอบไอ้ตรงไหนช่วงไหนที่เล่นเยอะๆเนี่ยมันก็จะบุ๋มลงไป นึกออกปะ
อ่าอ่า
มันจะบุ๋มมันก็มันคือมันเหมือนเป็นกระดาษหรืออะไรไม่รู้มันจะขุยมันจะยุบลงไปเป็นเหมือนเหมือน scallop ด้านข้างอ่ะนึกออก
อ๋อเหมือนในนั้น เหมือนเหมือนพวกโจโจ้สมัยก่อนที่ fingerboard เป็นไม้อัดยุ่ยแล้วทาสีอ่ะ
ใช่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 มัน finger fingerboard เป็นมันมันมันอันนี้
บอยน่าจะเคยเห็น
คำถามก่อนว่า
เป็นกระดาษยุ่ย
ครับ
fingerboard เนี่ย fingerboard เนี่ยมันนอกจาก
เลย
rosewood เนี่ยกีตาร์ถูกถูกถูกมันใช้อะไรเป็นวัสดุมั้ง
ที่เจอก็คือเป็นไม้อัดเหมือนที่อ่าอ่าอ่าเป็นกระดาษอัดเลยครับเป็นผมเคยเจอนะเป็นเป็นไม้กระดาษอัดเลยครับอ่าครับผมแล้วก็ย้อมสีเอา
กระดาษชั้นลอย กระดาษอัดใช่ ใช่เหมือนชั้นลอยอ่ะเหมือนเหมือนชั้นลอยถูกๆที่เราไปซื้อมา
อ่า อ่า
พอหักปุ๊บเป็นมันเป็นเยื่อขุยกระดาษอ่ะ
ครับ ใช่ครับเคย
เบนซ์ลอง search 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 หาก็ได้
เคย
อ่าไม้ ใยกระดาษอัดก็ได้ชั้นลอยอ่ะ
อืม
มันจะมีอยู่ใน Google
แล้วมัน
อ่า
อ่าแล้วมันแล้วแล้วมันแตกเป็นเป็นแบบแตกระแหงแบบไอ้นี่ได้เลยเหรอ
อืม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 
เนี่ย
อ่าจะก็
อืมอืม นี่แหละเนี่ยย้อมสี
เนี่ย
อ่าแต่ว่าที่ที่ที่
อ่าเนี่ย
ที่ผมเจอวันนี้มันมัน มันไม่ได้แบบแบบนี้มันเป็นสีดำหมด ลึกลงไปมัน
เออ
อ๋อเนื้อ
ข้างในก็เป็นสีดำ
เนื้อก็ดำเหรอ
แต่ไม่ไม่ใช่
เนื้อก็ดำ
งั้นน่าจะไม่ใช่
ไม้
เหรอ
พลาสติกหรอมั้ง
ถ้าถ้าไม่ใช่ไม้มันจะมี
ยามาฮ่า
ถ้าไอยามาฮ่ามันมีตระกูลหนึ่งผมไม่แน่ใจของของงานเจียแปนเก่ามันจะมีคล้ายๆไอเขาเรียกอะไรคล้ายๆ คล้ายๆกระดาษอัดใยแก้วนะครับเป็น
อืมอืม
อืม
อ่าเป็นเป็นใยแก้วครับผมแต่มันเคลือบเอาไว้แบบใครนั่นเลยเหมือนที่เป็นไอเหมือน
ชุบ
เหมือนไม้เลยถ้าดูก็
ชุบทั้งอันนะนะ
ครับคล้ายๆอีโบนี่เลยครับผมถ้าดูเผินๆอะ
เออชุบทั้งอันเลยอืม
อ่าเพราะว่าถ้าเป็นพลาสติกกันจะเป็นพวกหลังๆแล้วก็เป็นเหมือนเหมือนทำพลาสติกเหมือนเอ็นย่าอะไรพวกนี้นะหลังๆก็จะเจอเยอะแล้ว เนี่ยผมเจอมาสองสามห้านแล้วครับผมที่เป็นพลาสติกเลยครับผมอ๋อพลาสติกใช้เลยครับผม อืม นั่นแหละแต่แต่ถ้าไอ้
อ๋อ
<coughs> แต่ถ้าเป็นมาไอ้แบบนั้นผมว่าไม่แน่เป็นอาจจะเป็นเหมือนเหมือนพวกไอบาเนตรุ่นบางรุ่นมันเป็นที่ทำ body กับกระดาษอัดเป็นเคยเห็นไหมครับ
อ่าอ่ามีมี
เออเออ
อ่าอันนี้ก็คือทำแบบ finger ทำตัวตัวฐาน finger ครับผมผมเคยเจอว่ามันทำกับไอเนี่ยครับผมคล้ายๆเขาอยากอัดชานอ้อยกันเป็น
อ่าอ่านึกออกไอ้มามาตินรุ่นล่างๆก็จะเป็น
อ่านั่นแหละ
อ่า
เขาต้องการให้มันดำสนิทมันเป็นไอ้เนี่ยกระดาษอัด
อืมกระดาษอัด
อ่าประมาณนั้นก็เป็นนั่นแหละอ่าครับกระดาษอัด ตอนนั้นเทคโนโลยีรีไซเคิลครับเป็นช่วงช่วงหนึ่งครับผมที่ปีแปดกว่า
โอ้นี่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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยไม้เนี่ยเนี่ย
อ่า
เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นเยื่อกระดาษ เวลาหักนะ
ๆอ่า
เนี่ย เนี่ยคล้ายๆอย่างเงี้ยเห็นไหม
อย่างกับขนม <laughs> เวเฟอร์
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
<laughs>
เนี่ย
เซี่ยงไฮ้ขนมเซี่ยงไฮ้อะ
เออเออนึกออกเพิ่งนึกออก
ทิวลี่ทิวลี่
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยที่เจอแล้วไอตัว Ibanez อาร์ จี สี่แปดศูนย์ สี่แปดศูนย์เนี่ยเป็นไม้อัดเงี้ย
อืม
อ่า
อาร์ จี สี่แปดศูนย์น่ะอ่านี่แหละ
อ่า
Ibanez อืม
ครับหลายยี่ห้ออยู่นะยุคนั้นทำทำออกมาครับผม
เออแล้ว
อืม
ทีนี้ทีนี้เนี่ยมันเวลามันแตกไปอย่างนั้นมันจะมันจะทำยังไงใช้เลสเทเลซิน
อัดเทเทเลซินก็ได้หรือไม่อัดอัดกาวร้อนเลยกาวร้อนอ่ะดีมาก
อืม
ครับ
เวลาเพราะว่า เวลามันเนี่ยเราอัดกาวร้อนให้ซึมไปมันจะแข็งโป๊กเลย
ให้มันแข็งใช่ปะ
อืม
อืมอืม
อืม
แต่ว่าดูสภาพแล้วอะ
ทิ้งอ่ะ
ซื้อมา <laughs> ใช่
คือปัจจุบันอ่ะ
แต่แต่อืมอืมอ่ะ
ตัวกีตาร์มันถูกลงไงมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็คือซ่อมเหอะเพราะกีตาร์แพง
ใช่ใช่ถูกถูกถูก
อืม
แต่ว่าปัญหาเขาคือเขาเขาภูมิใจอ่ะกับตรงนี้ไง
อ่างั้น
ไม้แห้ง
อืม
งั้นก็ กาวร้อนกาวร้อน
ไม้แห้ง
กาวร้อน
ไม้แห้งแล้วแบบ คือเป็นลายไม้อะไรเงี้ยแบบ
เนี่ยอย่างเงี้ย
เออถมถมการ้อนหรือว่าอ่าโล่อนุอีกอย่างก็ได้ครับอีบ็อกซี่ครับผม
อ่าบ็อกซี่ที่มันดำๆใช่ไหมเออ
อ่าอีพ็อกซี่ก็ได้ หรือเทเลซินก็ได้
อ่าอีบ็อกซี่ก็ได้
เออ
อ่าครับแต่เรซินนั้นขาดทุนอีกครับท่านอูพอถ้าว่าใช้ไม่หมดคือจบเลยครับ
แข็งแข็งแข็งทั้งขวด
เออ แข็งตั้งขวดครับผมจบเลยครับผมถ้าซื้อมามาใช้ไม่หมด
นี่ผมมาซื้อมาขวดขนาดเนี้ย ผมใช้ไปแค่เนี้ย
เออ
ประมาณสองเปอร์เซ็นต์
อืม
แข็ง
ครับ
แข็ง
ถ้าเปิดใช้มาแล้วเรียบร้อยเลยครับ
แข็ง อืมเฮ้ยเดี๋ยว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 ค่อยแบ่งแบ่งแบ่งไปให้เบนซ์ด้วยเผื่อป๋ามันใช้
อืม
ได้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 
อืม
เฮ้ยป่าเขาไม่ใช้กาวเขาจะ ฟิชจังเกิล ฟิชฟังเกิลเท่านั้น
อืม ต้อง
เขาจะเหลาไม้พอดีแล้วก็ลงพวกคุณใช้กาวพวกคุณงานหยาบอ่ะ เขาต้องหมายน้อยพอดี
รอ รอมีงานเยอะกว่านี้ก่อน
เนี่ยเนี่ยแล้วแจ๊สเบสเนี่ยสปาอยู่สามวันเนี่ยโอ้โห
อ้วนเอา
สามวันแล้วนะสปาเนี่ย
คนคนอื่นเขาทำชั่วโมงเดียวเสร็จ
แต่ว่าคือถ้าถามว่า คือมันมันมันเอาแบบใหม่เอี่ยมเลยนะคือแม่งดีจริงอะแต่ว่าแต่มันแบบเยอะ
เนียบเลยเนี่ย
<laughs> นาน แต่ไม่เป็นไรคือแรกๆเขาจะเน้นผลงานไงใช่ไหมลูกค้าจะได้ติด เออแล้วพอ
แรกๆก็ดีอย่างเงี้ยแหละพอหลังๆก็ลวกๆอ่ะทีนี้ถ้าภาษาใต้เขาเรียกว่าลวกๆแล้ว
ค่อยหยาบ
เฮ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วย
อืมอืม